สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า วันนี้เวลา 8:51 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเลี้ยงนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงเปิดงานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งที่ 17 ประจำปี 2567 โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนสถาบันนักเรียนนายร้อยที่ได้รับรางวัลโครงการวิจัยดีเด่นข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นนักเรียนโรงเรียนเหล่าทัพและนักเรียนนายร้อยตำรวจที่ชนะเลิศการแข่งขันประชันการส่งอากาศยานไร้คนขับเข้าปฏิบัติภารกิจ งานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2551 เพื่อส่งเสริมพัฒนาและขยายเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระหว่างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับสถานศึกษาหรือหน่วยงานอื่นทางภาครัฐและภาคเอกชนปีนี้เป็นครั้งที่ 17 มี 32 หน่วยงานร่วมนำเสนอผลงานวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆรวม 99 ผลงานได้แก่ ผลงานหน่วยงานภายนอกกระทรวงกลาโหมอาทิสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนเรื่องจุดเริ่มต้นและความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาดาวเทียมสำรวจโลก THEOS 3 โรงเรียนนายร้อยตำรวจโครงการวิจัยพลังสถานศึกษาร่วมมือพัฒนายุติปัญหาความรุนแรง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเรื่องการพัฒนาชุดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบมีปฏิสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเด็กที่มีความต้องการพิเศษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารทางเลือกจากสาหร่ายและผำ ผลงานหน่วยงานภายในกระทรวงกลาโหมอาทิผ้าห่มหล่อเย็นลดอุณหภูมิจากโรคลมร้อนเพื่อใช้งานทางทหารของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม การออกแบบสร้างเครื่องป้องกันฝูงโดรนด้วยคลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูงของสำนักการวิจัยและพัฒนาทางการทหารกองทัพบก ผลงานจากโครงการความร่วมมือระหว่างโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ากับหน่วยงานภายนอกอาทิ การศึกษาระบบการจัดการน้ำของกรุงศรีอยุธยาด้วยวิธีทางภูมิสารสนเทศร่วมกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ผลงานของอาจารย์อาทิการสร้างและพัฒนาเครื่องยิงลูกระเบิดจำลองเปรียบเทียบกับเครื่องยิงลูกระเบิดจำลองที่มีใช้ในกองทัพบกไทย และผลงานของนักเรียนในร้อย3กลุ่มวิชาอาทิกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์และการทหารแสดงการสร้างแบบจำลอง3มิติด้วยอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก กลุ่มวิทยาศาสตร์และการทหารแสดงการสร้างแบบจำลองคลังอาวุธในการควบคุมและตรวจสอบกลุ่มสังคมศาสตร์และการทหารนำเสนอการพัฒนาคู่มือของนายทหารใหม่สำหรับช่วยเหลือพลทหารในรูปแบบแอปพลิเคชันเป็นต้น งานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นงานสำคัญช่วยให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้มาตรฐานทางการศึกษาเช่นเดียวกับสถาบันระดับอุดมศึกษาทั่วไป เป็นโอกาสดีที่คณาจารย์และนักเรียนในร้อยจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ประยุกต์ใช้ความรู้ผ่านกระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาต่างๆทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นประโยชน์ต่อสถาบันกองทัพบกและประเทศชาติสืบไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อม เวลา 15:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 4 หัวข้อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อปกป้องการเปลี่ยนแปลงของโลก โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริมูลนิธิชัยพัฒนาคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเครือข่ายสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นระหว่างวันนี้ถึง 21 พฤศจิกายนนี้เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการจัดการน้ำเสียด้วยวิธีทางธรรมชาติตามแนวพระราชดำริรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกและการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน ทั้งเปิดโอกาสให้นักวิจัยและนักศึกษาได้แสดงผลงานวิจัยและสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนใน 4 หัวข้อได้แก่ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและการปรับตัวของทรัพยากรธรรมชาติการเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติและมลพิษทางธรรมชาติ มาตรการลดการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์และการปรับตัวตามสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องภารกิจของมูลนิธิชัยพัฒนาในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบันเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทรงกล่าวถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development เป็นแนวทางในการพัฒนาที่ไม่เพียงแค่ตอบสนองความต้องการของคนในปัจจุบันแต่ยังต้องคำนึงถึงความต้องการของคนในอนาคตให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจการดูแลสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการให้ความสำคัญแก่ผู้คนในสังคม มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนมีแนวทางการพัฒนาแบบบูรณาการที่เชื่อมโยงทุกด้านของการพัฒนาเข้าด้วยกันอย่างสมดุลทั้งโครงการด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทรงยกตัวอย่างโครงการเช่นโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีมุ่งเน้นการบำบัดน้ำเสียและกำจัดขยะโดยใช้วิธีการทางธรรมชาติและโครงงานศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นจังหวัดเชียงราย ที่ให้ความสำคัญกับการปลูกป่าโดยปลายทางได้ผลิตน้ำมันเมล็ดคาเมเลียที่มีคุณภาพต่อการบริโภค โครงการด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริได้สนับสนุนให้ชุมชนปลูกผักปลอดภัยเพื่อการบริโภค โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เป็นหลักในการจัดการทรัพยากรเพื่อการเกษตรที่ดินในที่ขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับโครงการด้านการช่วยเหลือสังคมและชุมชนเช่นโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงครามและโครงการโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์จังหวัดสระแก้วส่งเสริมการอนุรักษ์วิถีชีวิตของชุมชนแบบดั้งเดิมเพื่อไม่ให้สูญสลาย รวมทั้งโครงการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจเช่นโครงการพัดพัดเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคสร้างช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โครงการต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนานำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินโครงการให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคต สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดควายสวยงามอุดรธานีวิถีคนวิถีควายมรดกไทยมรดกโลกประจำปี 2567
วันนี้เวลา 9:06 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปพื้นที่โคกหนองโกสาธารณะ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ทอดพระเนตรการประกวดและพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การประกวดความสวยงาม ในงาน อุดรธานี วิถีคน วิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ประจำปี 2567 ซึ่งจังหวัดอุดรธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานี ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย และผลักดันให้เกษตรกรหันมาสนใจอนุรักษ์และพัฒนาควายสายพันธุ์ไทยเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในปีนี้มีเกษตรกรจากทั่วประเทศนำควายเข้าร่วมการประกวดรวม 567 ตัวสำหรับควายที่ชนะรุ่นควายยอดเยี่ยมแกรนด์แชมเปี้ยนชิพเพศผู้ชื่อเจ้าพระยาจากกาแฟชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ และเพศเมียชื่อดารินจากทิพย์พิมานฟาร์มจังหวัดนครราชสีมา และควายที่ชนะรุ่นรองควายยอดเยี่ยม Reserve Grand Championship เพศผู้ชื่อเพชรพิมานจากทิพย์พิมานฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาและเพศเมียชื่อเพชรภูฟ้าจากพิชยฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการปัจจัย 4 วิถีคนวิถีควายมรดกไทยมรดกโลกอาทิโซนที่อยู่อาศัยแสดงบ้านเรือนแบบวิถีท้องถิ่นมีการเลี้ยงควายบริเวณบ้าน โซนเครื่องนุ่งห่มแสดงการทอผ้ามัดหมี่ลายพญานาคขิดภูษากาสรหรือลายขิดควาย ลายดอกทองกวาวดอกไม้ประจำจังหวัดและผ้าไหมทอมือลายขดบ้านเชียงส่วนอาหารและยานำเกสรบัวหลวงมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชามีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายช่วยลดภาวะสมองเสื่อม และส่วนผลิตภัณฑ์อำเภอทุ่งฝนเช่นกลุ่มทอผ้านำผ้าขาวม้ามาพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าเป็นหมวกร่มและกระเป๋ากลุ่มจักสานจากไม้ไผ่หวายและคล้าทำเป็นตะกร้ากระเป๋าและกระติบข้าวเหนียว การจัดงานนี้ถือเป็นการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ควายไทยให้กลับมามีส่วนร่วมในวิถีชีวิตของคนไทยอีกครั้งซึ่งสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสนพระทัยและทรงตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลเลี้ยงควายไทยให้คงอยู่คู่สังคมและวิถีเกษตรกรรมของไทยเนื่องจากปัจจุบันจำนวนควายไทยและผู้เลี้ยงลดลงอย่างต่อเนื่อง สำหรับจังหวัดอุดรธานีได้ส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาการเลี้ยงควายไทย สืบสานวัฒนธรรมวิถีชีวิตพื้นถิ่นอีสาน รวมทั้งพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวในทุกมิติ และได้รับการยอมรับว่าเป็นจังหวัดที่สามารถรองรับการท่องเที่ยวเมืองรอง ให้เป็นฐานด้านวัฒนธรรมนวัตวิถี กระตุ้นให้เกษตรกรและผู้สนใจหันกลับมาเลี้ยงควายเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันมีผู้เลี้ยงควายรวม 13,253 ราย จำนวนควาย 69,340 ตัว
ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอนณวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปวัดใหญ่ชัยมงคลอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชัยมงคลพระประธานประจำอุโบสถ แล้ววางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลองด้านหน้าอุโบสถ จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรบูรณะองค์พระนอนให้รักษารูปแบบดั้งเดิมของสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมรวมถึงเทคนิควิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมเพื่อการอนุรักษ์โบราณสถานให้ดำรงไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และเพื่อการเรียนรู้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน ในปี 2567 สำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยาได้รับงบประมาณเพื่อบูรณะองค์พระนอนและมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเงินในการบูรณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ใช้ระยะเวลา 60 วัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าห่มองค์พระนอนปักอักษรพระปรมาภิไธยวปรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนา วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดใหญ่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อปี 1900 ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนจากสำนักรัตนมหาเถระประเทศศรีลังกา ต่อมาปี 2335 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชาที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเรียกว่าพระเจดีย์ชัยมงคล ภายหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาวัดถูกทิ้งร้างจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นระยะเวลากว่า 150 ปี กรมศิลปากรจึงประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี 2478 ต่อมาได้รับการปฏิสังขรณ์จนมีพระสงฆ์มาจำพรรษาจึงยกฐานะเป็นวัดราชเมื่อปี 2500 ใช้ชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคล มีพระครูภาวนารังสีเปลื้องเริงเชียนเป็นผู้บูรณปฏิสังขรณ์และได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีสถาปัตยกรรมในวัดอาทิพระเจดีย์ชัยมงคลวิหารพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยและพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปัจจุบันพระครูสิริชัยมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 30 รูปและแม่ชี 45 คน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญ1ศตวรรษ AUAA วันนี้เวลา 17:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปอาคารสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์ในการเปิดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญ1ศตวรรษ AUAAA ซึ่งคณะกรรมการสมาคมร่วมกับโรงเรียนสอนภาษา AUA และมูลนิธิมหิดลอดุลยเดชจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมฉลองในวาระครบ 100 ปีของสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้เมื่อปี 2467 สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์ทรงเป็นประธานงานพบปะสังสรรค์ของนักเรียนไทยที่สำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาณโรงแรมรอยัลถนนสาทร ซึ่งการพบปะสังสรรค์ครั้งแรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งจึงทรงมีพระราชดำริให้จัดการสังสรรค์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมาชิกได้พบปะเกิดความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามโอกาสและเพื่อทำประโยชน์ให้แก่สังคมถือเป็นวันกำเนิดชมรมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาซึ่งต่อมาได้จดทะเบียนเป็นสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรรัชกาลที่ 8 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2489 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงรับเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมด้วย องคมนตรีเปิดงานโครงการหลวงสินค้าคุณภาพจากเลอตอสู่ CP Extra พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดงานโครงการหลวงสินค้าคุณภาพจากเลอตอสู่ CP Extra มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับ CP Extra นำผลิตภัณฑ์คุณภาพจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในหลายพื้นที่อาทิผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวสินค้าแปรรูปและสินค้าเพื่อสุขภาพมาจำหน่ายที่โลตัสบางนาตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ พร้อมจัดนิทรรศการพิเศษโครงการสานสายใยสร้างคุณค่าสู่ชุมชนเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงโลตัสและ Earthology เพื่อร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชงฝีมือคนไทยคัดสรรสินค้าคุณภาพจากยอดดอยสู่ผู้บริโภคทั่วไทยผ่านสาขาโลตัสและแมคโครทั่วประเทศเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวเขาและสุขภาพที่ดีของชาวเราขยายการรับซื้อผลิตผลจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก ต่อยอดความมุ่งมั่นในการนำผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรมาจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงผักและผลไม้ที่ปลอดภัยคุณภาพสูงได้มาตรฐานในราคาที่คุ้มค่า คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้และผู้อำนวยการบริหารสำนักงานนวัตกรรมและความร่วมมือสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ